Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ นายฝรั่งเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์จากละครเรื่องหวานรักต้องห้าม
ต้องแนะนำกันนิดนึงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วแต่ละคนรับ character ยังไงบ้างครับ คุณเจนนี่ครับ
พระเอกครับ พระเอกครับ
เอาไมกี้เป็นพระเอก
ไมกี้พระเอกหนูเล่นเป็นพรเลิศค่ะ
พรเลิศ
แบบพี่สาวของนางเอกค่ะ
คุณเดี่ยวเล่นเป็นอะไรฮะ
เป็นชื่อชาญครับ ก็เป็นแฟนกัน
ค่ะ
กับน้องเจนนี่
ได้เป็น จริงไหม
ใช่เขาเล่นเป็นแฟนกัน
ไม่ สามีภรรยา ต้องทายไหมว่าใครสามีใครภรรยา
และมาเขินขั้นสุดเมื่อปิงปองถูกไมกี้ทำสิ่งนี้ให้
ให้วัดตัวอย่างนี้เหรอครับ ให้วัดตัว
สมมุติมาอย่างเงี้ย
ต้องวัดรอบเอว
อุ้ยอุ้ยดี
อันนี้น่าจะประมาณ2คนโอบ
2คนโอบ
พ่อน้ำไม่ใช่ต้นไทรอุทัยธานีจ้ะ
ไม่ต้องวัดอะไรเยอะเลยแค่ความสูงกับความกว้าง ก็น่าจะได้แล้ว
อาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus